โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีสังกัดเทศบาลนครแม่สอด จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานในพิธี มอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด นางอมรินทร์จันทระผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี กล่าวรายงานและให้การต้อนรับพร้อมนำคณะครูนักเรียน เข้าร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียน ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับผู้เรียน ได้มีการพัฒนาตนเองไปจนถึงระดับการศึกษาที่สูงขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักความสำเร็จในช่วงหนึ่งของชีวิต และรู้สึกชื่นชมในความสามารถของตนเอง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้เรียน ก่อให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะศึกษาในระดับสูงต่อไป การจัดการศึกษาในปัจจุบัน มุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรม ในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจำนวน แปดสิบสี่ คน